ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะเข้าสู่หัวข้อโลกแห่งไอศครีมนะคะก็ตั้งชื่อนี้เพราะว่า อยากให้เด็กๆดูว้าวเนาะเพราะว่าที่เลือกไอศครีมเพราะ ผู้เข้าอบรมเป้าหมายตอนแรกเราสนใจเด็กๆเนาะเด็กๆน่าจะสนใจในเรื่องของอะไรที่ใกล้ตัวนะคะเป็นของกินที่ เด็กๆชอบนะคะตั้งแต่เล็กๆจนถึงโตคนโตแล้วก็ยังชอบอยู่เนาะในเรื่องของไอศครีมวันๆเย็นๆนะคะก็วันนี้มีเรื่องราวนะคะที่มาแชร์แล้วก็เป็นข้อมูลให้กับ ผู้เข้าร่วมอบรมได้ดูกัน